เรามาย้อนเหตุการณ์กันเมื่อ 3 ปีที่แล้ว หลังจากที่แตงโมตกจากเรือแล้วเสียชีวิตใช่ไหม แล้วคนที่ไปอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นน่ะ มีใครบ้าง เกี่ยวข้องยังไง ตำรวจก็ไปสืบสวนจำลองการตกเรือ ต้องควรความจำกันนิดหนึ่ง คนที่อยู่บนเรือวันนั้นพร้อมกับแตงโม จะมีคุณปอที่เป็นคนขับเรือใช่ไหม โรเบิร์ตใช่ไหมจ๊อบใช่ไหมกติก แล้วก็แซน 5 คน แล้วก็มีตัวละครตัวที่ 6 ชื่อพีม บางที่ก็เรียกพีม บางที่ก็เรียกเกม พีมเนี่ยเป็นคนที่แนะนำ5คนนี้ว่าต้องให้การกับตำรวจว่ายังไง ต้องเอาหลักฐานไปทำไม ตรงไหน อันนี้ตามคำกล่าวอ้างนะ เขาไม่อยู่บนเรือ เอ็มหรือพีมเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือ แต่เป็นคนที่5คนเนี้ย โทรไปถามว่าจะทำยังไงดีวะ คดีแรกสุดเลย ตำรวจอัยการฟ้อง6คนนี้ ฟ้องจำเลยทั้งหมด6คนนี้ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ ลูกรักปอลูกรักเบิร์ดจำได้ไหม ก็คือปอกับโรเบิร์ตอะ คือแยกไปคุยกับคุณแม่ แล้วก็ตกลงว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายอะไรต่างๆให้คุณแม่อย่างไรบ้าง แล้วก็ให้การรับสารภาพในชั้นศาล พอรับโทษไปศาลก็พิพากษาจำคุกทั้งสองคนนี้ปอกับโรเบิร์ตในคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญา3 ปี แล้วก็ต้องทำสัญญาว่าจะเลี้ยงดูคุณแม่อย่างไร อะไรต่างๆอย่างเนี้ย ก็คือมีการชดใช้ค่าเสียหาย เพราะฉะนั้นสองคนเนี้ยแยกไปเลย จบ ปอกับโรเบิร์ตจบแล้ว อัยการก็เลยฟ้องเป็นคดีแยกอีกคดีหนึ่ง คือคุณแม่กับอัยการ เป็นโจทก์ฟ้อง ฟ้อง4คนก็คือกระติก แฟน ร็อบ แล้วก็เอ็มหรือพีม 4คนนี้ ซึ่งคดีที่เขาฟ้องมันก็จะมีหลากหลายความผิด แต่คดีหลักๆก็คือประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย คดีเนี้ยมันก็สู้กันมาเรื่อย แล้วก็มีตัวละครเข้ามาเยอะแยะมากมาย มีเรื่องของการฟ้องหมิ่นประมาทกันไปกันมา แฟนฟ้องแม่ แม่ฟ้องแฟน ทะเลาะกัน เดี๋ยวกลับมาดีกัน อะไรต่างๆ แต่ล่าสุดวันเนี้ยคดีอ่ะมันมาถึงคำพิพากษาแล้ว นี่คือศาลชั้นต้นพิพากษานะว่า แฟน กระติก แล้วก็พีม สามคนนี้ยกฟ้อง แฟนกับกระติกคือข้อหาประมาท ยกฟ้อง พีมเนี่ยข้อหายุยงให้คนอื่นกระทำความผิด อันนี้ยกฟ้อง ที่ยกฟ้องอ่ะไม่ได้แปลว่าเขาไม่ผิดนะ แต่ศาลบอกว่าไม่มีหลักฐานอันเป็นประจักษ์พยานชัดเจนที่ชี้ว่าสามคนเนี้ยกระทำความผิด ถ้าพยานหลักฐานมันไม่สามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าคนเหล่านี้ทำความผิดก็ไม่สามารถที่จะไปลงโทษเขาได้ ตัดสินที่หลักฐานล้วนๆเลย ซึ่ง โอเค นานาจิตตัง ณ ตอนนี้ทุกคนมองว่ายังไง แต่ว่าเบาได้เบา เพราะว่านี่คือคำพิพากษาศาล การคอมเมนต์อะไรต่างๆ มันอาจจะเข้าข่ายหมิ่นศาลได้ โอเค ยกฟ้องสามคนนี้ อีกคนหนึ่งคือจ๊อบ จ๊อบเนี่ยเป็นคนเดียวที่โดนลงโทษในวันนี้ ข้อหาที่โดนลงโทษก็คือ ข้อหาทำลายหลักฐาน แล้วก็ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ ซึ่งจริงๆ มันเป็นข้อหาเบา ไอ้อันเนี้ยพยายามจะไปหาว่าจ๊อบทิ้งอะไรวะ คือคดีมานานมากแล้ว จนเราลืมใช่ไหม ก็ไปหาว่าจ๊อบมันทิ้งอะไรวะ ซึ่งก็ไม่ได้เจออะไรชัดๆ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกถุงขวดไวน์อะไรต่างๆ ที่มันพยายามจะทำลายหลักฐานว่า คือขึ้นเรือไปวันนั้น แล้วก็มีการดื่มไวน์ดื่มอะไรกัน แล้วก็คงกลัวความผิดว่าจะมีความผิด ในเรื่องของการเมาแล้วขับเรือหรือต่างๆ ก็เลยโยนขวดไวน์โยนอะไรต่างๆ ทิ้งน้ำลงไป อันเนี้ยมันเป็นความผิด เป็นโทษก็เป็นโทษจำคุกหลักเดือนสองคดี แต่ว่าศาลน่ะให้รอลงอาญาก็เท่ากับว่าก็ไม่ติดคุกเหมือนกัน เท่ากับว่าวันเนี้ยจำเลยสี่คน ยกฟ้องไปสาม ส่วนจ๊อบให้รอลงอาญาโทษจำคุก แต่ละคนก็ทยอยออกมา สัมภาษณ์กระติก กระติกบอกว่าโอเค โล่งใจ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรเยอะ จ๊อบก็บอกว่าโล่งใจ กดดันมา 3 ปี ตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าโอเคละ สบายใจขึ้น ส่วนแฟน แฟนเนี่ยจะพูดเยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อย แฟนน่ะพูดตั้งแต่ก่อนเข้าไปในศาลแล้ว ว่าวันเนี้ยเฟคนิวทุกอย่างต้องจบ วันนี้ทุกคนต้องได้รู้ว่าความจริงเป็นยังไง คนที่ทุกคนรอฟังมากที่สุด ว่าจะพูดว่ายังไงก็คือคุณแม่ คุณแม่ออกจากศาลมา ทนายก็หิ้วแขนมา สบายใจ แม่สบายใจ แม่ไม่อุทธรณ์ละ โอเค เชื่อว่าน้องโมได้รับความยุติธรรมแล้ว แล้วนักข่าวก็ถามว่า เอ๊ะ เห็นว่าตอนไปเจอกันในศาลน่ะ น้องแซนเข้ามากอดเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ เขาเข้ามากอด เขาก็บอกว่าคิดถึง แบบแม่สบายใจแล้ว ไม่อุทธรณ์แล้ว เดี๋ยวไปรอฟังข่าวในทีวีเอาแล้วกัน แอดงงน่ะ งงที่สุดคืออันนี้แหละ แม่บอกนักข่าวทีวีว่า ให้รอฟังข่าวจากทีวี แล้วเขาเป็นคนทำข่าวไปออกทีวี แม่ไม่ให้ข่าว แล้วแม่จะให้เขาไปรอฟังอะไร อ่ะ ก็จบๆ กันไป มีคนถามว่า แล้วอย่างนี้ถือว่าจบได้ไหม เพราะถ้าแม่ไม่อุทธรณ์คดีมันก็จะจบตรงนี้ ถูกปะ ทีนี้มันมีเรื่องที่ก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะ แล้วก็อาจารย์ปานเทพอะไรต่างๆ ที่ไปร้องกับ DSI ไว้ว่า ขอให้มีการรื้อคดี ก็ต้องดูว่าอันเนี้ย DSI จะว่ายังไง เพราะว่าตั้งแต่ที่ไปยื่นเมื่อตอนต้นปีที่มีการไปจำลองเหตุการณ์บนเรืออะไรต่างๆ ข้อ DSI ก็ยังไม่ได้ออกมาบอกนะ ว่าจะรับเป็นคดีพิเศษไหม หรือว่าจะรื้อคดีหรือเปล่า อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย แต่เหมือนเมื่อวานมีคนไปสัมภาษณ์อาจารย์ปานเทพค่ะ อาจารย์ปานเทพก็บอกว่า เฮ้ย DSI เขาไม่ได้เคลียร์ว่างนะ เดี๋ยวต่อให้ศาลมีคำพิพากษา แต่เดี๋ยว DSI เขาก็จะประชุม คงจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการรื้อหรือไม่รื้อคดีต่อไป แต่ณวันนี้ ณโมเมนต์นี้ คดีต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโม ณโมเมนต์เนี้ย คดีหนัก ถ้าแม่ไม่อุทธรณ์ถือว่าจบ ไม่รู้คิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แต่เดี๋ยวเราลองไปดูคอมเมนต์ของเหล่าประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวเรื่องนี้มานะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรค่ะ คอมเมนต์แรกค่ะบอกว่า เพิ่งรู้จักตัวละครพีนก็วันนี้ คอมเมนต์ที่สองค่ะบอกว่า เชื่อศาลจบข่าวแยกย้ายกันทำมาหากิน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า อย่าไปพูดเยอะครับ พวกลงทุนลงเวลากับนิทานขี้โม้ขี้ปากไร้หลักฐานสมองกลวง โดนหลอกเยอะแยะ แต่ละสื่อแต่ละอินฟลูที่ออกมาโหนเครดิตเทาๆ ไปทางต่ำด้วยซ้ำ คนไทยชอบคิดเป็นตุเป็นตะว่าต้องซับซ้อน คิดเองเออเอง ยิ่งไอ้ตี๋นี่โจมตีฟาดมั่วซั่ว ควรจะหมดเครดิตไปได้ละ รำคาญนิทานหลอกเด็กมานานละ อันนี้เห็นด้วย ถ้ามีหลักฐานเด็ดก็เอาออกมาสิ เอาแบบมัดตัวได้เลยนะ ไม่ใช่ออกมาพูดคาดการณ์สมมุติ อะไรแบบนี้ ตอนนี้ศาลก็ตัดสินแล้ว อยากให้ move on ไปดูตามข่าวติดสตง ยังจะมีประโยชน์กว่าอีก คอมเมนต์ตามมาค่ะบอกว่าสำหรับศาลนนทบุรีมันจบไปแล้วค่ะ รอ DSI ต่อ แม่เขาจบแล้ว เพราะเคลียร์กันจุกๆแล้ว จบข่าว แม่ไม่สนอะไรแล้ว แยกย้ายแยกย้าย รูปที่ DSI ส่งตรวจว่าปลอมคดีต้องมีพลิกไหม สรุปจบข่าวแตงโม มีคนติดคุกคนเดียว ข่าวดราม่าระดับชาติ พ่อแม่ยังรักลูกไม่เท่ากัน อย่าถามหาเลย ความยุติธรรม ถ้าแตงโมไม่มีแม่ คงได้รับความยุติธรรมมากกว่านี้ ไม่เคยเลี้ยงดู กลับมาเสนอหน้า ตอนลูกมีชื่อเสียงแล้ว เอาแค่นี้ก็ไม่ต้องสืบเรื่องอื่นแล้วแม่ ถ้าเปลี่ยนเป็นพ่อแตงโมมาร้องขอความเป็นธรรมแทน คิดว่าเรื่องน่าจะไม่จบแบบนี้ เสียดายที่คุณพ่อจากไปก่อน ได้เหลือแต่แม่ เฮ้อ จนป่านนี้ลิเกเก็บฉากแล้ว DSI ยังไม่กล้ารับเป็นคดี ไม่ใช่เขารู้แต่แรกแล้วเนาะ จะเอาคนอื่นติดคุกให้ได้ บอกมีหลักฐานเด็ด แต่แอบไว้ มีแต่คณะลิเกเท่านั้นที่ทำแบบนี้